หอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย เป็นองค์กรศูนย์รวมของภาคเอกชน ที่ทำหน้าที่เป็นผู้แทนภาคธุรกิจเอกชนไทยทั่วประเทศ ถือกำเนิดขึ้นจากกลุ่มพ่อค้าไทยที่มีความรู้และประสบการณ์ ได้มีแนวคิดที่จะจัดตั้งหอการค้าขึ้น เช่นเดียวกับต่างประเทศ เพื่อเป็นองค์กรกลางในการอำนวยประโยชน์ให้แก่พ่อค้าและนักธุรกิจไทย ทำหน้าที่เป็นตัวแทนภาคเอกชนในการประสานงานกับภาครัฐบาล อีกทั้งร่วมมือกันส่งเสริมการค้าและปกป้องผลประโยชน์ของประเทศให้เจริญรุ่งเรือง แนวความคิดดังกล่าวได้รับการเห็นชอบในหมู่พ่อค้าเป็นจำนวนมาก จนกระทั่งเมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก จึงได้มีการจดทะเบียนก่อตั้งหอการค้าไทยขึ้น โดยมีสำนักงานแห่งแรกตั้งอยู่ณตึกตรอกกัปตันบุช ถนนสี่พระยา และได้เห็นชอบให้พระยาภิรมย์ภักดีดำรงตำแหน่งประธานคนแรกของหอการค้าไทย สำหรับสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เพื่อเป็นศูนย์รวมของพ่อค้าไทยและพ่อค้าต่างประเทศในประเทศไทย ในการส่งเสริมและจัดระเบียบเกี่ยวกับการค้าระหว่างประเทศ รวมทั้งให้คำปรึกษาและรายงานข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเศรษฐกิจและการค้าต่างๆต่อรัฐบาล ในเรื่องบทบาทหน้าที่การดำเนินงานนั้น หอการค้าไทยจะให้ความสำคัญกับการพัฒนาเศรษฐกิจและการค้าภายในประเทศ ในขณะที่บทบาทในเศรษฐกิจและการค้าต่างประเทศให้เป็นภาระหน้าที่ของสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ทั้งนี้บทบาทหน้าที่ของทั้งสององค์กรโดยรวมได้แก่ การให้ความร่วมมือกับภาครัฐบาล โดยทำหน้าที่เป็นองค์กรกลาง รวบรวมความคิดเห็นและข้อเสนอแนะต่างๆ จากสมาชิกและเครือข่ายในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ เพื่อนำเสนอต่อรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งสนับสนุนและส่งเสริมการค้าการส่งออกระหว่างประเทศ สนับสนุนและส่งเสริมการประกอบธุรกิจภาคเอกชน โดยมีหน้าที่ให้คำปรึกษาและช่วยเหลือแก้ไขปัญหาในการประกอบธุรกิจ อันเกิดจากระบบและระเบียบราชการ ประสานงานและผลักดันให้มีการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคในการประกอบธุรกิจอย่างต่อเนื่อง และยังสนับสนุนให้ภาคธุรกิจเอกชน รวมทั้งสมาคมการค้าต่างๆ ได้มีโอกาสเรียนรู้เทคนิคการบริหารการจัดการธุรกิจที่ทันสมัย การพัฒนาเศรษฐกิจในส่วนภูมิภาค หอการค้าไทยได้เผยแพร่แนวความคิดและปรัชญาในการดำเนินงานของสถาบันหอการค้าออกไปสู่นักธุรกิจภูมิภาค จนทำให้เกิดการรวมตัวกันจัดตั้งหอการค้าจังหวัดขึ้นจนครบทุกจังหวัดทั่วประเทศ นอกจากนั้นยังได้ผลักดันให้เกิดการรวมตัวกันของผู้ประกอบการรุ่นใหม่ของหอการค้าหรือ วาย อี ซี เพื่อเสริมสร้างบทบาทให้เกิดเป็นพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง ความร่วมมือและส่งเสริมการค้ากับต่างประเทศ โดยการเป็นตัวแทนภาคเอกชนไทย ในการประสานงานและร่วมมือกับสถาบันภาครัฐและเอกชนต่างประเทศ เพื่อส่งเสริมและกระชับความสัมพันธ์ทางการค้าและเศรษฐกิจระหว่างไทยกับต่างประเทศ ทั้งในระดับทวิภาคีและพหุภาคี นอกจากนั้นยังได้มีการจัดคณะผู้แทนทางการค้า เดินทางไปเจรจาติดต่อและขยายลู่ทางทางการค้าการลงทุนระหว่างประเทศ รวมทั้งการจัดให้สมาชิกได้พบปะผู้แทนทางการค้าระหว่างประเทศที่เดินทางมาเยือนประเทศไทย เพื่อเจรจาการค้าและขยายลู่ทางทางการค้าต่อกันอีกด้วย ด้านการศึกษา หอการค้าไทยได้จัดตั้งวิทยาลัยการค้าขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง เพื่อพัฒนาบุคลากรทางด้านการค้าขายของประเทศ และได้พัฒนาเรื่อยมา จนได้รับการยอมรับให้เป็นสถาบันการศึกษาเอกชนระดับแนวหน้าของประเทศ โดยได้รับการยกฐานะขึ้นเป็น มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด การพัฒนาสังคม นโยบายของหอการค้าไทยให้ความสำคัญกับการพัฒนาเศรษฐกิจควบคู่ไปกับการพัฒนาสังคม เพราะหากสังคมยังมีปัญหาก็จะกระทบไปถึงภาพรวมของเศรษฐกิจในที่สุด ดังนั้นจึงมีโครงการต่างๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง อาทิ โครงการลดความเหลื่อมล้ำ การต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน โครงการเพื่อเด็ก สตรี และคนพิการเป็นต้น ณ วันนี้ หอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ถือเป็นองค์กรทางด้านเศรษฐกิจที่มีเครือข่ายกว้างขวางที่สุดของประเทศ มีสมาชิกอันประกอบด้วยภาคธุรกิจในทุกสาขาอาชีพ มีคณะกรรมการ ผู้เปี่ยมไปด้วยความรู้ความสามารถที่พร้อมจะทุ่มเทกำลังกายและกำลังความคิด มุ่งมั่นสร้างสรรค์กิจกรรม อันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ เพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับประเทศอย่างมั่นคงและยั่งยืน